ย นางเอกน้องพลอยพรทิพย์ ส่วนทางด้าน ราชบุตรสอนสิงห์หวัดเล็กทั้งสาม วิ่งตาม
พระบิดารัญญา
สาวเจ้ารัญญามา แต่กลับต้องมาพบกับม้า
เฮ้ย
สอนสินวิ่งเมื่อเจอ
มาบ้า
สวยจริง มาสาว เป็นนางพญา มา ขาวเป็นมาสาว สวยสิ้น ดูท่าที มีสง่า ไม่รู้เป็นมาถูกสาปเธอมาจากไหน ไม่ทราบเหมือนมา ในภาพช่างศิลป์ ดูเป็นม้า นาคี ขาว ไม่มี นาคิน
หมาป่าไปเข้าฝ่าบาทระวังตัว
พระบิดารัญญาไปไหนแล้วเนี่ย หาไม่เจอเลย
อรัญเอ๋ย อรัญญา เธอช่างบาปหนา เสียนะ พยักหน้า แบบมาทัก พี่
ฉันเลิกยุ่งกับฮีมานานแล้วจ้ะ
เอ้ย อะไร
เลิกเลี้ยงม้ามานานแล้ว ใครเนี่ยไปไปไป
เหมือนจะรู้ภาษาคนเลย
อยากขอไปพัก ในเทน พี่อยากจะบอกกับสอนสิง ว่าพี่ หญิง เป็นมา อยากบอกว่าชื่ออรัญญา แล้วพูดแบบมา ให้ได้ยิน
เห็นเท้ามา สัมผัส ลงบนปัดทพี
อะไรติดตีนเหรอ
เฝ้ายืนดู ให้รู้ดี อักษร ที่มีบนดิน เขียน ว่าอรยอ อักษรย่อยืนยัน นึกไม่ได้ ไหว ไม่ทันดูไม่เป็นอันเป็นชิ้น
เธอเป็นหญิง
อรยอ
มี บา เธอนั้นถูกสาปเป็นหมา
เขียนอรยอ
อรัญญา
เฮ้ย
องค์หญิงอรัญญา
เขียนโอรยอ
อรัญญา
อรยอ
อรัญญา ทำไมต้องตายเป็นหมา มาอยู่ในป่า บางไทร
หายนี่ร้องสะพระเจ้าตื่นหมดแล้วมั้งเนี่ย
ตกใจไง
ดอกลำดอกลำโพงจะขาด
แหกปากหาใครเร็ว มึงอะเสียงกูรู้ว่าเสียงมึงดีร้องเบาๆหน่อย
จะขาดทั้งทีมาขาดเพราะเสียงไอ้เนี่ยเหรอ
ตกใจเจอองค์หญิง
ฮะ ม้าหาย
หมายฮะ
หมาไปอารวัน
เขียนอรยออรัญญาก็แปลภาษา รู้สิ้น
จริงแล้วฉันชื่อ อรัญญา มายืนน้ำตา ไหล
พระพี่นางอรัญญา พระพี่นาง
เสียงมึงเนี่ยพาเขาแป่งหมด เสียงเขย่าคอลิเกด้วยกัน
พระพี่นางอรัญญา เพราะแบบนี้ใช่ไหมพี่ยะค่ะ
นี่ดูดิดู
อะไร
มานั่ง
เขากำลังเศร้ากันอยู่เนี่ยมึงอะไรเนี่ยมานั่ง
ที่พระพี่นาง กลัวว่าเสด็จพี่จะไปมีรักใหม่ กลัวว่าจะทำให้พระพี่นางอรัญญาต้องคำสาปกับไกรร่างเป็นม้าขาวแบบนี้ ถ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์ได้รู้ เสด็จพี่สุภสิทธิ์ต้องเสียใจไปไม่น้อยกว่ากระหม่อมฉันอย่างแน่นอน กระหม่อมฉันจะทำยังไงดี มันพอจะมีหนทาง ที่จะลบล้างคำสาปนี้ได้หรือเปล่าพะยะค่ะ
นี่นี่นี่ดูดิ
อะไร
ม้าหมุน
ไม่ต้องมายุ่งกับเขา
ถ้าหากว่ามีวิธีลบล้างคำสาป
จะเป็นชิงช้า
กระหม่อมฉันสอนสิงห์ จะขอเป็นคนช่วยพระพี่นางอรัญญาเองพะยะค่ะ เอ้ยโอ้นี่หรือ อรัญญา คือมา ขาว ฟังเรื่องราว เป็นอย่างไร ไม่รู้ สิ้น
ต้องลากลับถ้ำพ่อปู่ เคยอยู่กิน
พี่นาง
ต้องกลับถิ่น จากสวนสิงห์ วิ่งเข้า พลาย
แล้วม้าไม่เขียนอะไรไว้ให้นะ
พี่รัญญา